ที่ สิบสอง สิบสาม ชะยาสะนากะตา พุทธา เชตวา มารัง สะวาหะนัง จะตุสัจจาสะพัง ละสัง เยปิวังสุ นะราสภา ตัณหังกะราทะโย พุทธาอัฏฐะวีสะติ นายกา สัพเพ ปะติฏฐิตา มัยหัง มัทธะเกเต มุนิสสะรา สีเส ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทะวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเย เม อะนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปัฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อาอุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกะโร นิสันิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต ปะ มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตะวาทะโก โส มัยหัง วาทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถรา ปัจจะ อิเม ชาตา นะลาเต ติละกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีตะ สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา ระตะนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตะสุตตะกัง ทะคัจฉัง ปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธะโมระปะรินตัญจะ อาถานานาทิยะสุตตะกัง อาสาเก อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปะปาการะสันทิตา ชินานานาชินา นานาวะระสังยุตตา สักตัปปะปาการะลังกตาวาตา ปิตาทะสัญชาตา พาหิลันพาหิลัน ชัตตุปัทถวา อะเสสาวินะยังยันตุ อะนันชะ อนันตชินะเตชะสา วะสะโตเม สะกิจเจนะสะทา พุทธ สัมพุทธปัญชเล ชินนะปัญชละมัต มัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทาปาเรนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชะเลติ พาหุงสหัสสะมะพินิมมิตะสาวุทันตังคีเมขลัง อุทิตะโคละสะเสนะมาลังทานาทิธัมมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวะตุเตชะยมังคลานิ มาราติเรกะมะ พิยุต ชิตะสัพพะรติงโครัมปะนาละวะกะมัคคะมะทัตถะยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภะวะตุเตชยมังคลานิ นาลาหิลิงชะคะชะวะลังอิอติมัตตะภูตัง ทาวัคคิจักกะมะสะนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภะวะตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขัก คะมะหิ มะติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังคะตะมะโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภะวะตุเตชยมังคลานิ กัตตะวานัตถะมุทะรัง อิวะคัมภินียา จินจายะทุทุถะวะ วะจะนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนังอภิอันทะภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทภุคะชัง ภุชะคังวิพุทธัง มะหิทธิงปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาภิธานังญาณ ญาณาคะเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจะโน ทินะทิเนสรเตมะทะมะตันที หิตวานะเกวะวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสุปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัทธาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหติชยสุ ชยมังคะเลอปราชิตะบัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเนอิเพเสเก สัพพะพุทธานังอัคคัปปัตโตปะโมทะติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุทิตังสุขะโนสุมุสุมุหุตโตจะสุยิถังพะละหะมา จาริสุปะทิขะปะทักขินังกายะกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะทัก ปะทินีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปะทักขินีภะวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภะวะตุ สัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต